บทสาธยายเรื่อง สมณพราหมณสูตรที่หนึ่ง มาตรวัดที่แท้จริงแห่งความเป็นสมณะ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค อัฏฐสตปริยายวรรค ในย่อหน้าที่ 442 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา สมณพราหมณสูตรที่หนึ่ง เป็นพระสูตรที่ 7 แห่งอัฏฐสตปริยายวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า สมณพราหมณ์ในชื่อพระสูตรนี้ หมายถึง เหล่านักบวชหรือผู้ประพฤติพรตต่างๆ ซึ่งในพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคได้ทรงวางมาตรวัดที่แท้จริง เพื่อชี้ชัดว่า สิ่งใดคือแก่นสารอันแท้จริงของความเป็นสมณะ ณ ที่แห่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายถึงเวทนาสามประการ คือสุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา จากนั้นได้ทรงแสดงต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตาม ที่ย่อมไม่รู้แจ้งซึ่งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนาทั้งสามประการนี้ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ยังไม่นับว่าเป็นสมณะที่แท้จริงในหมู่สมณะ หรือเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงในหมู่พราหมณ์ และท่านเหล่านั้นย่อมไม่สามารถทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์สูงสุดของความเป็นสมณะหรือความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งของตนเองในปัจจุบันชาตินี้ได้เลย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด ที่ย่อมรู้แจ้งซึ่งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนาทั้งสามประการนี้ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมนับว่าเป็นสมณะที่แท้จริงในหมู่สมณะ และเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงในหมู่พราหมณ์ และท่านเหล่านั้นย่อมสามารถทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์สูงสุดของความเป็นสมณะ และความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งของตนเองในปัจจุบันชาตินี้ได้เลย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. การปฏิวัติความหมายของความเป็นผู้ประเสริฐ ในยุคสมัยนั้น สังคมอินเดียให้ความสำคัญกับวรรณะและรูปแบบภายนอก ความเป็นพราหมณ์ถูกกำหนดโดยชาติกำเนิด และความเป็นสมณะถูกมองจากวัตรปฏิบัติภายนอก แต่พระพุทธองค์ทรงปฏิวัติคำนิยามเหล่านี้โดยสิ้นเชิง พระองค์ทรงชี้ว่า ความเป็นสมณะหรือพราหมณ์ที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอก แต่อยู่ที่ปัญญาภายใน คือปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดในสภาวธรรมพื้นฐานที่สุดที่อยู่กับเราทุกคน นั่นคือ เวทนา ผู้ที่ไม่เข้าใจเวทนา แม้จะเคร่งครัดในข้อปฏิบัติภายนอกเพียงใด ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นสมณะที่แท้จริง เพราะยังคงเป็นทาสของความรู้สึกอยู่ 2. การขุนแจห้าดอก สู่การรู้แจ้งในเวทนา มาตรวัดที่พระองค์ทรงวางไว้นั้น ประกอบด้วยกุญแจสำคัญห้าดอก ที่ผู้ปฏิบัติจะต้องไขความลับของเวทนาให้ได้ตามความเป็นจริง ดอกที่หนึ่ง สมุทัย คือรู้เหตุเกิดของมัน ว่าเกิดจากผัสสะ ดอกที่สอง อัตถังคมะ คือรู้ความดับของมัน ว่าเมื่อผัสสะดับ เวทนาก็ดับ ดอกที่สาม อัสสาทะ คือรู้คุณ หรือรสอร่อยของมัน ว่าคือสุขโสมนัสชั่วคราว อันเป็นเหยื่อล่อ ดอกที่สี่ อาทีนวะ คือรู้โทษของมัน ว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ต้องแปรปรวนไปเป็นธรรมดา และดอกที่ห้า นิสรณะ คือรู้ทางสลัดออก ซึ่งก็คือการกำจัดละฉันทาราคะ หรือความพอใจในเวทนานั้นเสียได้ ผู้ใดก็ตามที่รู้แจ้งในกุญแจทั้งห้าดอกนี้ ผู้นั้นย่อมเป็นอิสระจากการครอบงำของเวทนาโดยสิ้นเชิง 3. ประโยชน์สูงสุดที่พึงได้รับในปัจจุบัน พระพุทธองค์ทรงย้ำอย่างชัดเจนว่า ประโยชน์ของความเป็นสมณะ หรือสามัญญถะนั้น เป็นสิ่งที่สามารถทำให้แจ้งได้ มีพระบาลีว่า ดิฏเถวะธัมเม ซึ่งหมายถึงในปัจจุบันธรรมนี้เอง ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า หรือหลังจากความตาย เมื่อใดก็ตามที่ปัญญารู้แจ้งในเวทนาตามความเป็นจริง เมื่อนั้นความเป็นอริยบุคคลก็บังเกิดขึ้น ประโยชน์สูงสุดคือความดับสิ้นแห่งทุกข์ หรือพระนิพพาน ย่อมปรากฏแจ้งแก่จิตใจของผู้นั้นในปัจจุบันชาตินี้ได้ พระสูตรนี้จึงเป็นคำประกาศที่ให้ความหวัง และกำลังใจแก่นักปฏิบัติทั้งหลายว่า ผลแห่งความเพียรนั้น เป็นสิ่งที่สามารถสัมผัส และเข้าถึงได้ด้วยตนเอง ในชีวิตนี้เอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร